วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ตกลงกันกับช็อตชนะ
สวัสดีครับ ครับผม
งานวันนี้ค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยได้มีโอกาสมาร่วมด้วย
เอาจริงๆแล้วนี่ก็เป็นแบบครั้งที่สามมั้งที่ผมกับพี่ฟอสได้แบบทำงานร่วมกันนะครับผม
ใช่ครับ
กับอีเวนต์อย่างนี้รู้สึกยังไงพี่ชาย
รู้สึกดีใจมากๆครับแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจมากๆที่ผู้ใหญ่ใจดีทาง Company & Co ให้โอกาสพวกเราทั้งสองคนครับแล้วก็มีน้องวินอีกคนหนึ่งนะครับจากค่ายของเราก็รู้สึกดีใจมากแต่ว่าน้องวินเขาไอ้นี่อยู่แล้วเนาะแต่เดี๋ยวเป็นครั้งแรกของพวกเราเราก็แบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับใช่ครับผม
ตื่นเต้นมากครับ ใช่
เมื่อกี้ได้มีโอกาสเจอพี่เจนนี่เลยยัง
ผมยังไม่ได้เจอเลยครับผม
อยากเจอไหม
คือมีผ่านๆบ้างแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทักทาย
ใช่นี่คือแบบไม่ได้อยากใจนี่นะแต่ว่าตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ย
เด็ก
2001 F4 Gen แรกเลยเต้าหมิงซื่อ
ผมจะบอกว่า 2001อ่ะ F4 ผมเพิ่งเกิดนะครับผมตอนนั้น
ผม4 ขวบ นี่เพิ่งได้เจอกับตาเนื้อครั้งแรก
ถ้า4 ขวบเธอดูแล้วใช่ไหม
คือโตมากับ F4 ใช่เพราะว่าแม่หม่ามี้ชอบมากชอบ F4 มากๆแบบเต้าหมิงซื่ออะไรครับแบบมีโปสเตอร์ติดเพราะฉะนั้นผมแบบ เพิ่งเคยเจอตัวจริงแล้วแบบโหหล่อมากครับหล่อมากใช่หล่อจริงๆ หล่อแบบโคตรหล่อเลย
โคตรหล่อเลยโอ้ยผู้ชายก็หล่อนะ
โคตรหล่อจริงๆ เอ
เอ
เออมันก็
อนะ
อขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดกันไปมา
ดีใจครับดีใจ
อันนี้ อ่ะพูดถึงคอนเสิร์ตที่ผ่านมาบ้าง
ครับผม
ครับผม
ครับผมสำหรับคอนเสิร์ต LOL ที่ผ่านมาล่าสุดก็สนุกมากๆผมก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะผมที่คอยมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเลยครับ
ครับผมสำหรับฟอสก็เหมือนเดิมครับก็เป็นครั้งที่2ที่แบบว่าผมได้ขึ้น LOL ใช่ไหมครับก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่แบบว่าได้แบบได้มาเจอแฟนๆทุกคนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คืออยากขอบคุณแบบทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างดีไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับก็หวังว่าเรานะครับจะได้ขึ้น LOL ครั้งหน้าเหมือนกันนะครับผมใช่ครับก็ดีใจมากๆครับ
เพราะแต่ละโชว์ยังถูกแฟนคลับพูดถึงตอนนี้ก็ยังเห็นแบบ
ยังแบบแฮชแท็กก็ยังขึ้นกันอยู่
แฟนๆยังพูดถึงอยู่เลย
เอาเหรอครับ
ยังมีแบบใส่แฮชแท็กแล้วก็ยังพูดถึงกันอยู่
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราไม่ธรรมดา2 ปีเลยก็คือเป็นแบบว่าสายแบบ เซ็กซี่อะไรอย่างนี้ปี
อ่า สายแบบ สายเขาเรียกว่าอะไรนะ สายสายน้อยน้อยชิ้น <laughs> สายน้อยชิ้นใช่ครับคือจริงๆมีคนแบบ DM มาหลายคนมากว่าตั้งแต่แบบเพลง Hit Me Up มันออกอย่างเงี้ยแบบอยากเห็นแบบผมเต้นผมเต้นผมเต้นแต่คือผมเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าเพลงเนี้ยมันฮิต
ครับผม อันนี้
แล้วมันมา feel เนี้ยผมมั่นใจแล้วว่าแบบผมมาโดนแน่ๆผมก็เลยไม่เคยเต้นที่ไหนเลยแต่ไปเต้นในคอนเสิร์ตเอาอะไรเงี้ยครับใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
คือ
เห็นหลายๆคนแซวว่าแบบเราฟิตซ้อมเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ซุ่มกินไก่มา2 เดือนนะฮะ
ซึ่งบอกแล้วพี่ฟอสเนี่ยตั้งใจมากคือขนาดหลังเวทีก็มาถามผมนะว่าเออเนี่ยทำยังไงน้องชายเนี่ยสอน พี่หน่อยแนะนำพี่หน่อย
King of Dance ของผมนี่ใช่นี่โค้ชผมนี่คือน้องปอนนะฮะมี choreograph ไม่พอนี่ผมรู้สึกว่าผมเต้นเนี่ย image แบบรู้สึกว่ายังไม่เข้าร่างผมนี่ต้องถามน้องปอนเลยเพราะฉะนั้นไอ้ท่าที่แบบว่าดู groove ดีๆนี่น้องปอนนะครับผม เขาดูเหมือนฟิตเนสเลยนะเวลาแบบผมเล่นฟิตเนสอย่างเงี้ยเวลาแบบน้องปอนก็จะให้ผมดูฟอร์มใช่ป่ะ
ใช่
ผมก็จะดูแล้วก็แบบตรงนี้มันต้องอย่างนี้นะพอเป็นเรื่องเต้นใช่ไหมปอนก็จะแบบพี่ตรงนี้มันยังไม่ได้มันต้องแบบนี้แบบนี้นะแล้วแบบเราแชร์กันเราสุดยอดมากๆจบจริง
แบบนี้ ได้เลย bro
จบ
สอนยากไหมคะ
เพลงสอนไม่ยากครับผมคือด้วยความที่ปีก่อนเราเคยมีโอกาสได้เต้นครั้งหนึ่งแล้วเพลง
อ่า
Fireboy เนาะแล้วพอปีนี้มาก็เหมือนแบบว่าฟอนก็มาถามว่าเออเนี่ยพี่ต้องทำยังไงเนี่ยมูมีต้องขยับยังไงถึงจะแบบว่าเออดูแบบดูเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ผมก็แนะนำไป
อืม อ่าใช่ ใช่ครับใช่
อันนี้ใช่ไหมคือสิ่งที่บอกว่าไม่ได้เห็นก็จะได้เเห็นวันนั้นที่พูดไว้
ใช่แล้วครับก็ประมาณนี้แหละครับใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รอคอยนะครับยินดีครับยินดี
อ่ะของพี่ปอนเองก็มาแบบ
ครับผมก็
เท่เลยขนมา
เออ
ปีนี้ผมเป็นมา
เท่ๆเลย
dance เต็มตัวนะผมก็มากับเพลงฉ่ำนะครับผมก็คือจริงๆแล้วตอนแรกที่เรารู้ line up เนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่านี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เต้นกับโฟร์ทกับพี่บุ๊คเพราะปกติแล้วเนี่ยคือยังเคยเต้นกับเจมีไนน์กับจุงแล้วแต่ยังไม่เคยได้เต้นกับโฟร์ทพี่บุ๊คเลย
อืม อืม
พอรู้ line up ปุ๊บเราก็เหมือนกับได้ฝึกซ้อมด้วยกันครับผมจำได้แล้วก็คือจะบอกเลยว่าทั้ง ครับผมคือจะบอกเลยว่าทั้ง โฟร์ทพี่บุ๊คแล้วก็เจมีไนน์คือเก่งมากๆคืออย่างผมกับจุงเนี่ยเราจะคุ้นเคยเพลงฉ่ำอยู่แล้ว
ใช่ครับ อืม
แต่คือทั้งโฟร์ทพี่บุ๊คคือเก่งมากๆครับผม
ใช่ครับนี่ต้องชมนะแบบน้องปอนี่เขาก็แบบว่าแรปเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเพราะนี่ก็แบบดูอยู่ตลอดตั้งแต่แบบในห้องซ้อมน้องเขาก็แบบแรปเล่นเต้นแรปไปอะไรก็รู้สึกว่าเออน้องเขาแบบเก่งขึ้นมากๆแบบมีพัฒนาการที่แบบดีสุดๆครับผมใช่
แสดงว่าเราได้ทำทุกอย่างที่เรายังไม่เคยทำบนเวทีไปแล้วด้วย
ใช่ครับผมคืออย่างปีก่อนเราก็มีโอกาสได้แรปบ้างแต่เหมือนกับปีนี้เรามีโอกาสได้แบบว่าได้ร้องเพลงเยอะขึ้นแล้วก็ได้เต้นเยอะขึ้นด้วยครับ
ใช่ครับ เห็นแล้วใช่ไหมที่เขา B-boy อ่ะเออเป็นไงสุดยอดนี่ผมหลังด้านหลังเนี่ยผมเห็นเขาแบบซ้อมบ่อยมากผมยังกลัวโหปอนซ้อมเยอะไม่กลัวแบบเจ็บข้อมือหรอบอกไม่เป็นไรพี่เพื่อแฟนๆผมทำได้นั่นแน่
เนี่ย งั้นปีหน้าพี่ลองฝึก B-boy เต้นกับผมบ้างไหม
เคยแล้วเคยคือ
แล้วเป็นยังไง
B-boy มันเริ่มจากพื้นฐานคืออะไรนะหกกบใช่ไหมพี่ลองทำแล้วเออ
ใช่six step ครับผมครับ
หกกบพี่กิ้งเลย แล้วก็ไม่เคยอีกเลย <laughs> เออต้องทำหกกบให้ได้ก่อนมันเป็นพื้นฐานอะต้องแบบใช้ข้อมือของเขาอะทำตลอดเขาเก่งเขาเก่งครับใช่ผมชื่นชม
ไม่ทำอีก จริงๆสองคนนี้รู้สึกว่าตอนนี้งานก็เยอะเหมือนกันเนาะแบบมีได้ออกอีเวนต์เยอะขึ้นมากเรื่อยๆเลย
ใช่ครับใช่
ยังไงเคลียร์เวลายังไงบ้างแต่ละคน
ครับผมก็คือสำหรับผมคือด้วยความที่ช่วงนี้เราหลังจบ LL เนาะก็เราเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เพราะว่าเราไปถ่ายซีรีส์
อืม อืม
VR มาครับผมก็จริงแล้วการมีเหลือเวลาก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนครับผม
ใช่
คือถ้าเกิดเราพักผ่อนเพียงพอเนี่ยคือเราก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ
ใช่ครับผมอย่างผมก็เออขอแค่ถ้าเลือกได้จะพักผ่อนเนี่ยเลือกอะไรอันดับแรกก็เลือกนอนครับ
นอน
ถ้าเรานอนไม่พอมันก็ล้าครับใช่แต่ถ้าเรานอนพอนี่แบบสดชื่นเลยเหมือนแบบเหมือนได้คาเฟอีนเลยแบบว่าถ้านอนพอนี่ก็แบบโอ้มาเลยสบายมาก
สบายมากแต่คือผมเห็นพี่ชายนี่คือแบบตอนเช้าตื่นไปฟิตเนสแบบตื่นมาว่ายน้ำแทบทุกวันนะ
ทำงานแบบชิวๆอ่าใช่เออมันชินไปแล้วแหละมันชินไปแล้วใช่
สายฟิตสายฟิตสายฟิต
จริงสองคนนี้ถือว่าเป็นคู่ที่ออกกำลังกายแบบค่อนข้างอันนี้เหมือนกันเนาะหนักเลยแหละ
ใช่ครับคือผมอาจจะแบบไปสาย weight ซะเยอะแต่ว่าปอนเขาก็คือแบบ cardio ตลอดเวลาเพราะเขาเต้นเยอะมากใช่มีบางวันปอนบอกปอนเต้นตั้งแต่แบบ10 โมงอ่ะจนถึงแบบตี 2อย่างเงี้ยบอกเฮ้ย
คือมันก็ไม่ได้เต้นตลอดเวลาแต่มันก็คือแบ่งเป็นช่วงๆอะไรเงี้ยผมมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราอินมากๆแล้วเราคลั่งมากๆเราก็อยากจะฝึกตลอดครับผมใช่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เต้นวันหนึ่ง15 ชั่วโมงแบบ คือมันแบบ feel ระดับโลกเลยอ่ะไม่รู้ว่าคิดแบบอย่างนั้นนะเขาเต้นเยอะจริง
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เก่งนะต้องฝึกเยอะ
เพราะแต่ว่าช่วงนั้นน้องมี goal ด้วยไงแบบ goal ที่แบบใหญ่มากๆน้องก็เลยแบบทุ่มเทซึ่งตอนนี้ก็ มี balance มากขึ้นใช่ครับก็บอกปอนเออเต้นได้แต่ว่าต้องกินต้องพักผ่อนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับใช่
แล้วเธอได้กินอาหารที่อยากกินหรือยัง
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นวิงแซบ โดนัท หนังไก่ทอด
อ่า
ส้มตำ
ก็คือจัดเต็มเลย
กินเรียบร้อยครับผมโอ้โหซัดเละข้าวนงข้าวเหนียว
หลังจากจบคอนเสิร์ต
อ่ะเนื้อย่างกินหมดครับติดมงติดมันแคบมงแคบหมูหนังไก่ทอดโอ้โหเอาหมดฮะเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอตรงไอติมข้าวเหนียวมะม่วงเรียบร้อยครับผมฉ่ำเลย
ชอบ
เลยอ่ะสุดท้ายฝากผลงานหน่อย
อ่ะ
แฟนๆได้ติดตามเรา
ครับผมสำหรับผมก็อยากจะฝากผลงานนะตอนนี้มีซีรีส์เรื่อง VR คนเรารักกันกำลัง on อยู่ครับผมก็เมื่อวานเพิ่งจบ EP 8 ไปนะครับผมก็ฝาก EP ต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับผมส่วนของผมนะครับก็มีสายรหัสเทวดานะครับก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เจอกันแน่นอนครับแล้วก็อีกเรื่องนะครับที่แบบว่าต้องรอกันสักพักนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูกันมากๆนั่นคือ Scarlet Heart นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาบทนะครับแล้วก็เป็นการฝึกทักษะเพิ่มเติมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
กูชอบกูหันไปอ่ะคนแม่งยิ้มแบบนี้วะคนยิ้มอ่ะ